สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกันอีกครั้งกับรายการหน้าต่างสุขภาพค่ะวันนี้นะคะคุณผู้ชมคะเป็นเรื่องราวของสุขภาพอนามัยของแรงงานนอกระบบนะคะดูเหมือนว่าหลายๆคนอาจจะยังไม่ค่อยใส่ใจหรือไม่ค่อยสนใจตัวเองในเรื่องนี้รวมไปถึงค่ะภาคต่างๆไม่ว่าจะเป็นภาครัฐภาคเอกชนก็ดูเหมือนว่าจะยังไม่ค่อยให้ความสนใจเท่าที่ควรเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะเราจะมาคุยกันเรื่องราวเหล่านี้นะคะดิฉันได้นั่งอยู่กับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สราอาภรณ์อาจารย์ประจำภาควิชาอาชีวอนามัยและความปลอดภัยคณะสาธารณสุขศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีค่ะคุณปุ้ย
ค่ะก่อนอื่นเลยคำว่าแรงงานนอกระบบเนี่ยคือคนกลุ่มไหนบ้างคะ
อ๋อแรงงานนอกระบบนะคะจริงๆคำว่าแรงงานนอกระบบก็ไม่ใช่คำใหม่เนาะสำหรับสังคมไทยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แรงงานนอกระบบคำว่าในระบบกับนอกระบบจะอิงถึงกฎหมายนะคะ
ค่ะ
คือในกลุ่มนี้เนี่ยยังมีกฎหมายที่อย่างเช่นพระราชบัญญัติแรงงานคุ้มครองแรงงานเนี่ยยังคุ้มครองไปไม่ชัดเจนนะคะ
ค่ะ
แรงงานกลุ่มนี้ได้แก่กลุ่มไหนบ้างก็จะเป็นกลุ่มเกษตรกรที่เรารู้จักกันดีนะคะคุ้นเคยกันมานานนะคะกลุ่มผู้ให้บริการเช่นกลุ่มช่างเสริมสวยนะคะกลุ่มขับรถแท็กซี่นะคะแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มผู้ผลิตแต่เป็นผู้ผลิตที่ทำอยู่ที่บ้าน
ค่ะ อ่าค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
นะคะรับงานไปทำที่บ้านนะคะไม่ใช่เป็นแบบสถานประกอบการใหญ่ๆที่กฎหมายของกระทรวงแรงงานคุ้มครองไปถึงนะคะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ก็เลยมีความสับสนกันระหว่างคำว่าแรงงานนอกระบบเป็นแรงงานที่มาจากต่างประเทศไหมไม่ใช่นะคะ
อา ค่ะค่ะทำไมถึงสนใจในเรื่องของสุขภาพแรงงานของแรงงานนอกระบบนี้ล่ะคะ
อ๋อกลุ่มแรงงานนอกระบบเป็นกลุ่มที่มีจำนวนเยอะมากนะคะผู้ที่มีงานทำในบ้านเรานี้30กว่าล้าน
ค่ะ อ๋อค่ะ
เป็นกลุ่มอุตสาหกรรมประมาณ10กว่าล้านที่เหลือจะเป็นแรงงานนอกระบบหรือกฎหมายยังไปไม่ถึงนะคะก็จะเป็นชนกลุ่มใหญ่
อืม นอกระบบ ค่ะ อืม
แรงงานกลุ่มใหญ่นะคะของประเทศนะคะก็มีความสนใจที่จะทำงานส่งเสริมด้านนี้นะคะ
ค่ะ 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 ค่ะก็ถือว่ากลุ่มแรงงานนอกระบบช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นโชคดีแล้วนะคะที่ว่าทางมหาวิทยาลัยมหิดลเนี่ยก็ได้มีการค้นคว้าวิจัยด้วยใช่ไหมคะในเรื่องราวเหล่านี้แล้วก็อยากจะทราบว่ากิจกรรมของมหาวิทยาลัยที่ทำเนี่ยนะคะทำเกี่ยวกับเรื่องใดบ้าง
ใช่ค่ะ มหาวิทยาลัยมหิดลนะคะนอกจากจะ
ค่ะ
ผลิตนักศึกษาเป็นหน้าที่หลักแล้ว
ค่ะ
แล้วก็มีงานวิชาการงานวิจัยนะคะ
ค่ะ
นอกจากนี้เรายังทำหน้าที่บริการสังคมนะคะ
ค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่คณะสาธารณสุขศาสตร์นะคะที่ภาควิชาอาชีวอนามัยและความปลอดภัย
ค่ะ
เราทำงานร่วมกับองค์กรหน่วยงานหลากหลายมาก
ค่ะ
ในการส่งเสริมสุขภาพอนามัยนะคะ
ค่ะ
ของผู้ประกอบอาชีพนะคะแล้วเนื่องด้วยในวาระของ 40 ปีภาควิชาเรานะคะทางมหาวิทยาลัยมหิดลก็มีโครงการแบบนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ในการส่งเสริมให้ความรู้นะคะแล้วก็สนับสนุนทำให้เกิดการทำงานที่ปลอดภัยขึ้น
ค่ะ
แล้วก็ทำให้เขารู้จักว่ามีความเสี่ยงนะทุกอาชีพมีความเสี่ยงใช่ไหมคะแต่เราจะเรียนรู้ความเสี่ยงนั้นแล้วก็ทำงาน
อืม ค่ะ ค่ะ
ในภายใต้สภาพแวดล้อมอย่างนั้นได้ปลอดภัยอย่างไร
ค่ะก็นับว่าเป็นกิจกรรมดีๆนะคะที่ทางมหาวิทยาลัยมหิดลเนี่ยได้ร่วมกันสรรสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะได้ให้แรงงานนอกระบบหรือว่าแรงงานในชุมชนนั้นน่ะได้มีสุขภาพที่ดีขึ้นนะคะถ้าหากว่าคุณผู้ชมท่านใดที่ยังมีข้อข้องใจสงสัยนะคะหมายเลขโทรศัพท์ที่ปรากฏอยู่ด้านล่างจอของท่านในขณะนี้นะคะจะเป็นสื่อกลางระหว่างเราได้ค่ะและวันนี้นะคะก็เช่นเคยเราก็มีนะคะวารสารความปลอดภัยและสิ่งแวดล้อมที่จะมอบให้ถ้าหากว่าท่านใดสนใจนะคะสามารถเขียนจดหมายหรือว่าไปรษณียบัตรค่ะเข้ามาขอกันได้นะคะตามที่อยู่ที่ปรากฏอยู่ด้านล่างจอของท่านในขณะนี้ละค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะคะท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สราเป็นอย่างสูงค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะและวันนี้รายการของเราหมดเวลาลงแล้วล่ะค่ะต้องลาไปแล้วพบกันได้ใหม่ในครั้งต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ